สำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะแหมมันก็มี สิ่งที่ให้ถูกโฉลกอยู่มากมายนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องธนาคารที่มันนะถูกโฉลกกับตัวคุณนะครับเรามาดูกันเนาะว่าอะไรหรือธนาคารไหนเนี่ยนะครับที่ว่ามันแมทช์กับคุณเคล็ดลับเสริมดวงการเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับนะอาจารย์ก็แนะนำว่าไม่ควรฝากเงินกับธนาคารที่มีสีฟ้า นะหรือสีน้ำเงินนะครับ นะเพราะว่าจะทำให้การเงินของคุณนั้นนะเก็บเงินไม่อยู่และควรฝากเงินกับธนาคารที่มีสีม่วง ซึ่งจะเสริมดวงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ให้มีเงิน นะแล้วก็เรียกว่าให้เงินมันงอกเงยแหละว่ากันอย่างนั้นนะครับให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะแต่ถ้าคุณอยากให้เงินในบัญชีเข้าออกเยอะ นะครับนะก็แนะนำให้ เลือกธนาคารที่มีสีเขียวนะครับแนะเป็นสีนี่ก็น่าจะพอรู้นะไป search ดูก็รู้ว่าธนาคารไหนสีไหนนะครับนะก็ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะแหมมั่งมีสีสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม